สวัสดีครับ ผมโค้ชเอ็มนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม UFC สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอน Calf Kick กับ Leg Kick นะครับ Calf Kick คือการเตะน่องคู่ต่อสู้นะครับ ส่วน Leg Kick คือการเตะต้นขาคู่ต่อสู้ ถ้าเราจะทำ Calf Kick ให้เรากด X หรือ O แต่ถ้าเราจะทำ Leg Kick ให้เรากด X หรือ O ค้างไว้ครับ X ค้าง O ค้าง ก็จะเป็น leg kick ถ้าเราอยากเพิ่มความรุนแรงของ calf kick หรือว่า leg kick นะครับ ให้ทำ calf kick หรือว่า leg kick บวกกับ side step ไปด้วยนะครับ ดูตัวอย่าง สังเกตดูแอนิเมชันนะครับ คู่ต่อสู้เราจะมีอาการเสียการทรงตัวเล็กน้อยนะครับจำไว้ว่าเราต้อง side step ไปในทางตรงข้ามกับขาที่เราเตะนะครับ อย่างเช่นถ้าผมเตะขาซ้ายแต่ผม side step ไปทางเดียวกับขา มันก็จะไม่เกิดแอนิเมชันเมื่อกี้นะครับ ต้อง side step ไปทิศทางตรงข้ามกับขาที่เตะในกรณีที่คู่ต่อสู้นะครับ side step มาโดน leg kick เราครับ ก็จะมีแอนิเมชันแบบนี้นะครับครับสำหรับ calf kick กับ leg kick ก็มีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ